สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามวิดีโอของอ๋อยทุกวันเนี่ยจะทราบดีว่าอ๋อยจะลงคลิปวิดีโอใหม่ๆทุกวันตอนเที่ยงนะคะแต่สำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูกันชอบคลิปวิดีโอที่อ๋อยทำฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะอีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อ๋อยจะพาคุณผู้ชมมาทำข้าวผัดพริกน้ำปลากันนะคะก็เนื้อที่เราใช้วันนี้จะมีปลาหมึกนะคะกับกุ้งปลาหมึกเนี่ยอาจจะใช้ปริมาณทั้งหมด250กรัมนะคะแล้วก็กุ้งเนี่ย ตัวขนาดนี้นะคะประมาณ6ตัวนะคะวิธีการเตรียมกุ้งกับปลาหมึกเนี่ยพอคุณผู้ชม หั่นแล้วเรียบร้อยแกะเปลือกกุ้งออกแล้วเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมเอาไปหมักกับแป้งมันสำปะหลังเนี่ยสักประมาณ15นาทีนะคะเพื่อที่ว่าเมือกซึ่งติดบริเวณปลาหมึกแล้วก็กุ้งเนี่ย มันจะได้หลุดออกไปนะคะกลิ่นคาวมันจะได้ไม่มีนะคะแล้วมันจะทำให้เนื้อกุ้งกับปลาหมึกของเราเนี่ยกรอบเด้งนะคะเสร็จทีนี้หลังจากนี้เนี่ยปลาหมึกพอเราหั่นอย่างเงี้ยก็ทิ้งไว้ก่อนแต่ที่อ๋อยจะให้คุณผู้ชมดูคือการเตรียมกุ้งนะคะ กุ้งวันนี้อ๋อยจะไม่ผ่าหลังนะคะแต่เราจะเอาขี้ของกุ้งออกเนี่ยโดยใช้ไม้จิ้มฟันนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตดูเวลาอ๋อยทำอีกทีนะคะ ปักลงไปนะคะตรงนี้ เสร็จแล้วก็ดึงออกมา ได้ขี้กุ้งออกมาแล้วแบบนี้เห็นไหมคะหลังจากที่เราเอาขี้ของกุ้งออกแล้วเนี่ยอ๋อยจะใช้น้ำปลานะคะในการหมัก3ช้อนชาค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ15นาทีนะคะ แล้วค่อยนำไปลวกนะคะ ระหว่างที่เรารอปลาหมึกกับกุ้งหมักนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำพริกน้ำปลากันนะคะ ช่วงนี้คุณผู้ชมก็ไปตั้งน้ำรอไว้ก่อนนะคะเผื่อประจวบเหมาะพอดีกันเราจะได้เอากุ้งกับปลาหมึกเนี่ยลงลวกเลยนะคะ
พริกน้ำปลาวันนี้นะคะก็จะมีน้ำปลาค่ะเศษ1/3ถ้วย
กระเทียมค่ะเศษ1/2ถ้วย น้ำมะนาว3ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาล3ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ15เม็ดถ้าคุณผู้ชมชอบเผ็ดสามารถเพิ่มปริมาณพริกขี้หนูไปได้นะคะ
ทีนี้ก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ละเอียดแล้วนะคะพักไว้ก่อนค่ะ
หม้อเดือดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเอาปลาหมึกกับกุ้งที่เราหมักไว้เมื่อกี้เนี่ยลงลวกเลยนะคะนี่คุณผู้ชมจะต้องเตรียมก่อนที่จะลวกปลาหมึกกับกุ้งก็คือน้ำแช่น้ำแข็งนะคะซึ่งเราจะใช้น้ำเย็นจัดเนี่ยหลังจากที่เราลวกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอากุ้งกับปลาหมึกเนี่ย มาช็อกในน้ำเย็นนะคะเพื่อให้เนื้อกุ้งกับปลาหมึกของเราเนี่ยกรอบเด้งนะคะใส่ลงไปเลย
เราจะใช้เวลาในการลวกเนี่ยไม่นานนะคะ เพราะว่าปลาหมึกเนี่ยถ้าลวกนานเกินไปเนี่ยมันจะเหนียวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาช็อกในน้ำเย็นจัดเลยนะคะ
ทีนี้มาถึงขั้นตอนการทำข้าวผัดพริกน้ำปลาเราแล้วนะคะเราจะใส่น้ำมันลงไปนะคะ2ช้อนโต๊ะใส่ไปเลยค่ะ ไฟปานกลางค่ะ เทคนิคความอร่อยจะอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมกระเทียมเจียวนะคะ วันนี้เราจะใช้กระเทียมเจียวในการทำใส่ในข้าวผัดเราจะไม่ใช้กระเทียมสดนะคะ แต่ถ้ามีบางท่านที่ไม่ชอบกระเทียมเจียวเนี่ยสามารถใช้กระเทียมสดแทนได้เลยนะคะน้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมเจียวลงไปเลยนะคะ3ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยข้าวค่ะ4ถ้วย ข้าวหุงนะคะค้างคืน
ข้าวแตกตัวดีแล้วเดี๋ยวจะใส่พริกน้ำปลาที่เราปั่นไว้เมื่อกี้นะคะ คุณผู้ชมแบ่งมาใส่ประมาณ7ช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะเอาไว้จิ้มปลาหมึกแล้วก็กุ้งของเราที่ลวกไว้นะคะ คุณผู้ชมหอมกลิ่นซีฟู้ดมากเลยค่ะ ตอนนี้น้ำลายสอมากๆ ตอนนี้คลุกเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวออยจะปิดไฟค่ะ แล้วเราไปจัดใส่จานกันนะคะ
ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนการจัดจานกันนะคะ กุ้งกับปลาหมึกที่เราลวกทิ้งไว้เมื่อกี้นะคะ เอาใส่ไว้บนหน้าเลย ผักชีนะคะ
สุดท้ายนะคะ พริกน้ำปลาที่เราเหลือจากการนำไปใส่ข้าวผัดเมื่อกี้นะคะ เอามาทำเป็นน้ำจิ้มสำหรับกุ้งกับปลาหมึกได้เลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดพริกน้ำปลาของอ๋อยนะคะ ก็นำเสนอเมนูนี้อร่อยมากค่ะ เวลาผัดให้กลิ่นหอมกลิ่นแบบซีฟู้ดแบบอลังมากนะคะ ถ้าไงฝากสูตรนี้ไว้ด้วยค่ะ
ก่อนจากกันถ้าชอบสูตรอาหารที่อ๋อยทำนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ